รถซิ่ง รถซิ่ง <laughs> มึงล้อรถกับรถนี่คือสมดุลกันแต่ว่า <laughs> มาแล้ว ออมมานั่งรถแล้ว แม่จะพาไปเที่ยวแล้วเนี่ย เอาออมมานั่งดิ เอาเมกิมานั่งก็ได้เนี่ย แตนแตนไปเที่ยวแล้ว ไปเลยเด้อ โอ้ รถกับล้อรถกับโตรถคือสมดุลกันดีแต่ว่า กับคนขับพอดีกันเลย <laughs> ได้รถซิ่งแล้วไปเที่ยวกันดีกว่า ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน
ไปแล้วค่ะ จะไปแล้วนะ
ไปเลย
จะไปแล้ว ทำให้
ปะปะปะ ใครจะไป
รถซิ่งนะครับ รถซิ่ง ได้รถใหม่ เพิ่งถอยมาจากใหม่นะครับ
ถอยมาจากร้านป้ายแดง รถป้ายแดง
นะครับ เพิ่งถอย
เอาออมนั่งดิ ออมขึ้นนั่งเนี่ย ออมขึ้นนั่งเร็ว เออ ไป
สู้ๆ เลยครับ
ไปเลย <laughs> ไปเลย
เอาลง
เอาไปพาไปตลาด เราจะไปตลาดบ้าง